เป็นกลุ่มเป็นก้อน ฮะเดครับขวัญใจกิ่งทอง NK เลิฟเลิฟ ลามนาเป็นม้าที่3คิงฟอร์ดที่4ครับ อากเดขวัญใจกิ่งทอง NK เลิฟเลิฟและลำมนา ฮะเด ขวัญใจกิ่งทอง ตามมาด้วย NK เลิฟเลิฟลำมนายังมาที่3ครับ อากเดขวัญใจกิ่งทองลำมนาขึ้นมาเป็นม้าที่2ครับ NK เลิฟเลิฟที่3ครับ ฮะเดขวัญใจกิ่งทองลำมนา NK ขวัญใจกิ่งทองลำมนา NK ฮะเดขวัญใจกิ่งทอง ขวัญใจกิ่งทองลำมนา ขวัญใจกิ่งทองลำมนา NK กิ่งทองลำมนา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 โอ้ เที่ยวนี้ขอดูภาพถ่ายนะครับระหว่างหมายเลข4กับหมายเลข
มาออกแล้ว ท็อปบอยตามมาด้วยชัดอัพ ท็อปบอยชัดอัพสวงสิง ขณะนี้ท็อปบอยชัดอัพ ท็อปบอยชัดอัพสวงสิง เคเฮสปีด ขณะนี้ท็อปบอยสวงสิง ท็อปบอยยังนำครับตามด้วยสวงสิง แล้วก็ชัดอัพ ขณะนี้ยังคงเหมือนเดิมครับท็อปบอยยังมาเรื่อยๆสวงสิงแรงขึ้นมาอีกมาครับแรงขึ้นมาอีกมา ไม่ใช่ ขณะนี้ ท็อปบอย ท็อปบอย ท็อปบอยยังมาเรื่อยๆครับ แรงขึ้นมาอีกมาครับ ขณะนี้ สวงสิงตัวที่สองแรงขึ้นมาหมายเลข4แคมรี่ มาออกแล้ว รุ่งแก่นนคร ตามมาด้วยมาสไลเดอร์ทีเจ เพชรพลอยมณี ขณะนี้รุ่งแก่นนครมาสไลเดอร์ทีเจเพชรพลอยมณี มาสไลเดอร์ทีเจตัวที่ 3 ครับขณะนี้รุ่งแก่นนครยังนำตามมาด้วยเพชรพลอยมณีตัวที่ 2 มาสไลเดอร์ทีเจตัวที่ 3 หนุ่มจริงใจตัวที่ 4 รุ่งแก่นนคร เพชรพลอยมณีจี้เข้ามา หนุ่มจริงใจได้ใน มีสิทธิ์กันทุกมาครับขณะนี้ เพชรพลอยมณีได้กลางรุ่งแก่นนครเพชรพลอยมณี เพชรพลอยมณีขยับผ่านเหลื่อมขึ้นมานำตามด้วยรุ่งแก่นนครเพชรพลอยมณีและรุ่งแก่นนครเพชรพลอยมณีรุ่งแก่นนครเพชรพลอยมณี รุ่งแก่นนครมาสไลเดอร์ทีเจ
คราวนี้เยลโล่สปีด เยลโล่สปีดคู่กับทองมงคล เยลโล่สปีดทองมงคล เพชรมรกตที่3พลังไทยที่4คราวนี้ เยลโล่สปีดทองมงคล พลังไทย แล้วก็วันล็อกแมนเป็นม้าที่4ครับเยลโล่สปีดทองมงคลพลังไทยวันล็อกแมนอันนี้เยลโล่สปีด ทองมงคลวันล็อกแมนพลังไทย อาคานี้ ที่โค้งป้าย2ครับเยลโล่สปีดทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดเยลโล่สปีด ทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดเยลโล่สปีดทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดเยลโล่สปีดทองมงคล วันล็อกแมนเยลโล่สปีดเยลโล่สปีด ทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดทองมงคลวันล็อกแมนเยลโล่สปีดวันล็อกแมน มาออกแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อนค่อยๆพาเรือขึ้นมาครับหมายเลข1ครับหมายเลข9ธวัชชัย ธวัชชัย พรสวรรค์คอมมานเดอร์คอมมานเดอร์ธวัชชัยเป็นตัวเดียวกันครับพรสวรรค์ที่3คราวนี้คอมมานเดอร์ธวัชชัยพรสวรรค์ และขึ้นมาฟาโรสไปเป็นม้าที่4ครับ คราวนี้ธวัชชัยคอมมานเดอร์และขึ้นมาด้วยฟาโรสไปขึ้นมาเป็นม้าที่3ครับ อันนี้ธวัชชัยฟาโรด้านใน ธวัชชัยฟาโรธวัชชัยฟาโร อันนี้ธวัชชัยฟาโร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 ด้านนอกคอมมานเดอร์พรสวรรค์
ขณะนี้ไอยราแรงขึ้นมาด้วยเทพบุตรจอมทอง เทพบุตรจอมทองแล้วก็แมกนิฟิเซน แมกนิฟิเซนผ่านเรือมาเป็นตัวนำตามมาด้วยไอยราและ ปีเตอร์แพน หมายเลข4ยังนำครับตามมาด้วยหมายเลข2และหมายเลข7ขณะนี้แมกนิฟิเซน ตามมาด้วยไอยราและปีเตอร์แพน ยังคงเหมือนเดิมครับหมายเลข4หมายเลข2และหมายเลข7ระหว่างหมายเลข4และหมายเลข2ดาหน้ากันเข้ามาระหว่างแมกนิฟิเซนและไอยรา แมกนิฟิเซนไอยราปีเตอร์แพน แมกนิฟิเซน ไอยราปีเตอร์แพนแมกนิฟิเซนไอยราปีเตอร์แพนปีเตอร์แพนผ่านเรือมาเป็นตัวที่2มาออกแล้ว ซีเคสบัต7ซีเคสบัต7เป็นตัวนำตามมาด้วย พิชิตศึก ซีเคสบัต7พิชิตศึกแรงขึ้นมาด้วยทองแดงอัศวะชัยวงศ์และโอมามุกตา ซีเคสบัต7ยังนำครับ โอมามุกตาขยับขึ้นมา ทองแดงได้นอกโอมามุกตาได้ในมาเรื่อยๆขณะนี้สีเคสบาเจ็ดยังนำตามมาด้วยโอมามุกตา สีเคสบาเจ็ดยังนำครับโอมามุกตาประกบขึ้นมา สีเคสบาเจ็ดและโอมามุกตา โอมามุกตา สีเคสบาเจ็ด โอมามุกตา สีเคสบัต7แรงขึ้นมาด้วยอัศวะชัยวงศ์ แรงขึ้นมาด้านนอกอีกมาครับหมายเลข3ร่ำรวยครับ มาออกแล้ว ขณะนี้หมายเลข2ครับนับทอง ตามด้วยโลโซ แล้วก็ ยกนำชัย นับทองโลโซยกนำชัยและโอเคโอเค ขณะนี้นับทอง ตามมาด้วยยกนำชัยและโอเคโอเค นับทอง ดาวเรืองแรงขึ้นมาเป็นตัวที่สาม ขณะนี้นับทอง นับทองดาวเรืองขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้นับทองดาวเรือง โอเคโอเคได้นอกนับทองดาวเรืองโอเคโอเค นับทองดาวเรืองนับทองดาวเรืองโอเคโอเค นับทองดาวเรืองโอเคโอเค
มาออกแล้ว ค่อยๆผ่านเรือมขึ้นมาครับหมายเลข4ขวัญใจบ้านทุ่ม ตามมาด้วยขวัญใจไม้พิมพ์เป็นม้าที่2สวิตไทม์ที่3ทองสยามที่4ครับอันนี้ขวัญใจบ้านทุ่ม บ้านทุ่ม หนุ่มบ้านทุ่มแม่พิมพ์สวิตไทม์ บ้านทุ่มขวัญใจแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ยังเป็นม้าที่2กับสวิตไทม์ที่3บ้านทุ่ม บ้านทุ่มก็ยังนำอยู่ครับ บ้านทุ่มด้านนอก สวิตไทม์ด้านไหนครับ แม่พิมพ์ด้านนอก อันนี้บ้านทุ่มก็ยังนำอยู่ครับบ้านทุ่มหน้าบ้านทุ่มสวิตไทม์ขวัญใจแม่พิมพ์ซอดในอันนี้สวิตไทม์บ้านทุ่มแม่พิมพ์สวิตไทม์บ้านทุ่มแม่พิมพ์สวิตไทม์บ้านทุ่ม สวิตไทม์บ้านทุ่มสวิตไทม์บ้านทุ่มบ้านทุ่มสวิตไทม์สวิตไทม์บ้านทุ่ม มาออกแล้วเป็นกลุ่มเป็นก้อน คราวนี้หมายเลข2เรดี้บางกอก ตามด้วยหมายเลข3สตาร์เอ็นเคด้านนอกเปาเปียวด้านในหมายเลข1หนุ่มภูเรือเป็นม้าที่4ครับ ตอนนี้เรดี้บางกอกเปาเปียวหนุ่มภูเรือแล้วก็สตาร์เอ็นเค คราวนี้เรดี้บางกอก ตามมาด้วย คราวนี้แทนคุณยังนำอยู่ครับแทนคุณ เป่าเปียวแทนคุณเป่าเปียว นมภูเรือเป็นม้าที่3ครับจากโค้งไป2ออกสู่หน้าตรงมาแล้วคราวนี้แทนคุณเป่าเปียวแทนคุณเป่าเปียวนมภูเรือแทนคุณเป่าเปียวภูเรือแทนคุณ แทนคุณ เป่าเปียวแทนคน โพเรือ แทนคนเป่าแทนคน โพเรือเป่าเปียวแทนคนโพเรือเป่าเปียวแทนคนโพเรือเป่าเปียว